แคลเซียมเสริมเนี่ยควรกินวันละกี่เม็ดหรือกี่มิลลิกรัมถึงจะเพียงพอนะคะ และถ้ากิน 1,000 มิลลิกรัมเนี่ยจะได้ทั้ง 1,000 มิลลิกรัมเลยใช่ไหมนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังคลิปวิดีโอนี้จนจบเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องคิดถึงภาพใหญ่ๆก่อนค่ะ ก็คือว่าความต้องการแคลเซียมของร่างกายในแต่ละวันจะเท่ากับแคลเซียมที่กินจากอาหารนะคะ บวกรวมกับแคลเซียมที่เรากินเสริมเข้าไป ในแต่ละช่วงวัยนะคะ มีความต้องการแคลเซียมที่แตกต่างกันค่ะ ตามตารางนี้นะคะ ในที่นี้จะขอยกค่ากลางก็คือวัยผู้ใหญ่เนี่ยต้องการแคลเซียมวันละ 1,000 มิลลิกรัมค่ะ ในลำดับต่อมานะคะ แคลเซียมที่กินจากอาหาร ถ้าตามผลสำรวจเนี่ยคนไทยเนี่ยเรากินค่อนข้างน้อยนะคะ ประมาณ 400 มิลลิกรัมต่อวัน และในส่วนของแคลเซียมที่กินเสริมเข้าไปล่ะนะคะ ดู detail รายละเอียดตามตารางนี้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ แคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยแตกตัวให้แคลเซียมออกมา 40% แต่ดูดซึมสุดท้ายเนี่ยได้ 10% ดังนั้นถ้าเรากินแคลเซียมคาร์บอเนต 1 เม็ด 1,500 มิลลิกรัม จะให้แคลเซียมออกมา 600 มิลลิกรัม และจะถูกดูดซึมสุดท้ายนะคะ เข้าสู่ร่างกายเนี่ยคือ 60 มิลลิกรัม แคลเซียมแอลทรีโอเนตนะคะ แตกตัวให้แคลเซียมออกมา 15-20% แต่ดูดซึมสุดท้ายเนี่ยได้มากกว่า 95% ซึ่งทางการแพทย์เรานะคะ ถือว่าดูดซึมได้หมดเลย ดังนั้นกินแคลเซียมแอลทรีโอเนต 1,000 มิลลิกรัมเนี่ยจะให้แคลเซียมประมาณ 190 มิลลิกรัมค่ะ กลับมาที่ภาพใหญ่ของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเราเอาค่าเฉลี่ยเนี้ยมาตั้งดูหาความต้องการแคลเซียม 1,000 มิลลิกรัม เท่ากับแคลเซียมที่กินจากอาหาร 400 มิลลิกรัม บวกรวมกับแคลเซียมที่กินเสริมเข้าไปนะคะ จะเห็นว่าเราเนี่ยยังขาดแคลเซียมอยู่อีกวันละประมาณ 600 มิลลิกรัมนะคะ ถ้าสมมุติว่าใน 600 มิลลิกรัมเนี้ยเรากินเสริมทั้งหมดเลยนะคะ โดยเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ย เราต้องกินถึงวันละ 10 เม็ดเลยนะคะ แต่ในทางปฏิบัติเนี้ยเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะกินถึงเนาะ เพราะเกินขนาดค่ะ การดูดซึมไม่หมดเนี่ยก็จะทำให้เกิดการสะสมแคลหินปูนนะคะ ตามส่วนต่างๆของร่างกายได้ วิธีการแก้นะคะ ก็คือเราจะต้องเพิ่มการกินอาหารที่มีแคลเซียมสูงๆนะคะ อย่างในปัจจุบันเนี้ยก็แนะนำให้คนไทยเนี่ยกินอาหารประเภทปลาตัวเล็กนะคะ เต้าหู้นะคะ ผักใบเขียวต่างๆ ตามตารางนี้นะคะ ก็จะเป็นแหล่งอาหารที่มีแคลเซียมสูงๆนะคะ จะเห็นว่านมวัวเนี่ยมี ปริมาณของแคลเซียมที่สูงที่สุดเลยนะคะ แต่ว่านะคะมีงานวิจัยหลายฉบับเลยนะคะที่เขาไปสำรวจมานะคะก็พบว่าคนเอเชียและคนไทยจำนวนมากนะคะมีปัญหาในการดูดซึมแคลเซียมจากนมวัวนะคะเพราะแพ้น้ำตาลแลคโตสที่อยู่ในนมนะคะไม่สามารถย่อยได้เนาะ ก็สังเกตอาการก็คือว่าดื่มนมเข้าไปแล้วเนี่ยจะมีอาการเกี่ยวกับท้องนะคะปวดท้องแน่นท้องท้องเสียเป็นต้นนะคะแล้วเราก็ไปดูว่าอาหารประเภทใดเนี่ยมีเป็นแหล่งแคลเซียมสูงๆบ้างนะคะ ค่ะแต่ก็ต้องยอมรับนะคะหลายคนเนี่ยมีปัญหาในการเลือกทานอาหารค่อนข้างมากนะคะไม่ค่อยสะดวกเลยนะคะ การเลือกทานผลิตภัณฑ์แคลเซียมที่เป็นอาหารเสริมเนี่ยก็เข้ามามีบทบาทมากๆเลยนะคะ สรุปสุดท้ายนะคะเราจะกินแคลเซียมเสริมวันละกี่เม็ดหรือกี่มิลลิกรัมเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเป็นแคลเซียมชนิดใดนะคะณปัจจุบันเนี้ย แคลเซียมที่ดูดีที่สุดนะคะก็คือแคลเซียม L-threonate เพราะว่ามีการศึกษาวิจัยที่เป็นสากลเป็น worldwide เลยนะคะว่ายืนยันในเรื่องของประสิทธิภาพการดูดซึมนะคะไม่ตกค้างในร่างกายนะคะทำจากอาหารธรรมชาติก็คือข้าวโพดให้ปริมาณของแคลเซียมได้สูงที่สุดนะคะเมื่อเทียบกับแคลเซียมรุ่นก่อนๆค่ะและที่สำคัญนะคะยังเป็นแคลเซียมชนิดเดียวที่สามารถให้การบำรุงของข้อต่อแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่กระดูกได้ด้วยนะคะซึ่งคอลลาเจนที่กระดูกเนี่ยถือว่าเป็นแกนหลักของกระดูกเลย ทีนี้เนี่ยถ้าเราเลือกที่จะกินแคลเซียม L-threonate แล้วนะคะก็อย่าลืมดูด้านหลังกล่องผลิตภัณฑ์นะคะว่าผู้ผลิตเนี่ยใส่ปริมาณของแคลเซียม L-threonate เข้าไปเท่าไหร่เนาะซึ่งตามที่อย.อนุมัติสูงสุดแบบเม็ดนะคะจะอยู่ที่ 950 มิลลิกรัมค่ะแต่ถ้าแบบชงเนี่ยอาจจะมากกว่า 950 มิลลิกรัมได้นะคะแต่ว่าต้องมีการแบ่งทานเนาะก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกสำหรับหลายคนค่ะ คำแนะนำนะคะถ้ากิน 950 มิลลิกรัมต่อเม็ดเนี่ยก็กินวันละ 1 หรือ 2 เม็ดก็ได้นะคะ แล้วก็เพิ่มการทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงๆเข้าไปด้วยนะคะ และถ้าเป็นไปได้จริงๆนะคะก็ควรเลือกสูตรที่มีการเติมสารอาหารและธาตุอื่นๆนะคะที่ทำงานร่วมกับแคลเซียมด้วยนะคะอย่างเช่นวิตามินดีเนี่ยที่หลายคนทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ค่ะถ้าใครนะคะอยากติดตามสาระความรู้หรือว่าข้อมูลรายละเอียดอื่นๆนะคะก็สามารถชมคลิปวิดีโอได้นะคะที่หน้าเพจ ENEL Thailand เพจบริษัทนะคะหรือว่าดูใน YouTube ก็ได้นะคะโดยกดเข้าไปที่ playlist สุขภาพกระดูกและข้อค่ะ